ลูกเอาอย่างมาตีหัวเขายาย
ตำบักทั่วคือแซ่บใช่ป่ะเนี่ย
อันนี้ซุปหางแมวเนี่ย
หางว่า
หาง
ต้มยำค่ะ
ต้มยำครับ
บอกแม่เรียกแม่ต้อยไปกินข้าวมาลูก
ตาอีตาอีตาอี
แม่มามา เอาอย่าไปตีอาจารย์
ทำอะไรครับเอ้ยคนเก่ง
อืม
แซ่บปะ
หึ
แซ่บปะ แม่กินเลยเด้อ
กินนี่อย่ามาตียาย
เขาทำอย่างนี้ครับเขาทำอย่างนี้
กิน
ไปดู
มาลูกมา
เขาทำอย่างนี้ทำหมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้มันถึงจะดังกุ๊ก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 
เอาไว้ไว้
หึ
นั่ง แม่ว่างไว้
กินอุดร
แม่นอีหยังแม่
ฮะ
แม่นอีหยังมา
เอาแก้วก็มีที่หลังเฮ็ดว่างหันอยู่ใส่หลัง
อันเดนันเดนันเดแก้ว
อืมอืม
โอ้เจ้าเผ็ดคัก
บ่ว่างหันข่อยเฮ็ดแก้วเก่า
นั่น
ผมยอม
มาอยู่
ละนั่นละนั่นละนั่นละ
โอ้นั่น
โอ้ยแม่ข่อยน้ำบักตูม
โอ้ยกำลังสิแซ่บ
นะ รดน้ำมานี่
ต้นน้ำต้นน้ำจะตีแห้งเลยลูก
มัน แห้ง ไปแข็ง
มื้อนี้ซุ
มันแห้ง
ปหางงัว
ต้มยำต้ม
ย่างดีเลย ย่างแซ่บเลย
ยายเริ่มในต้อยมา
ตำบักทั่ว
แล้วกินยังเขายัง
เอายัง
กินของเจ้าเหนียวมา
จักหา
เออเขาจะเอาช้อน ช้อนข่อยตัวกับแซ่บอันนี้แซ่บแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ ที่ตาตำหน่อยป่ะ
คนบ่น้อยปานใด
จำซั่นนี่แหละลูกมันจังเสียดาย
ปลาถือเบ็ด
โอ้ยปลาถือรอบเลยกูไปเสียไว้เลยก็เสียคนนั้น
โอ้อยู่แม่ <laughs> ปลาถือรอบพอใช่
โอ้ยฝนตกมันเขา
<laughs> ปลาถือรอบพอใช่
ต้องถอนรถให้คนว่า
แพ้เราเลยไปเอา รอบฝนตก อีกจักหน่อยนี่เพราะสนาสิยาม เขางามเขาหยังนี่มันบ่แม่ สนาสิเอาปลาหลาย
โอ้ยคือคน เราไม่ได้ล้างเอา ล้างมันก็ร้อน
โอ้วันนี้กินป่น ก็ลวกผัก ยังจ้ะยังไม่ได้แกะกล่องเลย <laughs> สวัสดีครับ ก็ได้ยินเสียงตัด ไฟเบิบจวดจวด
เรียนบางไอเองเรียนบางไอกัน
บ่ โอ้มื้อนี้พะโล้กับต้มหัวปลา
บางไอบางไอ
หัวปลานี่ก็สิเป็นของแม่เรื่องมั้งนี่ ที่สั่งลูกเขยว่าจงหัวไว้แม่เด้อลูกนี่ แม่นบ่ไอ้แม่
เออของคือแม่ของลูก
เออ
กันนั่นละ
ว่าเด้อ เฮ็ดหยังก่อน
เฮ็ดบางไอสวัสดีครับ
สวัสดีครับบังอาย
บางไอยังว่ายังเฮ็ดบางไอของ
เอาถ้าบ่เฮ็ดนี่อายเห็นบ่
ไอว่าท่านอาจารย์
โอ้ ถ้าบ่เฮ็ดนี่อาย
นอกเหนือคำสั่งของอาจารย์ก้อยเนาะ
อะไรก่อน
ไว้เฮ็ดนอกเหนือคำสั่งนี้เลยเอาเลยว่าท่าน
เออ
ที่เขาเจอแล้ว ก็มองวางป่วยก็ได้มันหักบ่เราเลย
โอ้นี่
โอ้ผมว่า
เป็นมอง
กว่ามันขึ้นใช้รถผมว่า
เป็นหมองอะไรอะล้างถ้วยล้างบวงไหมตัวนี้ หมองเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ฟ้าก็มืดมา
เรียนที่กินข้าว
เอาทางในบ่แม่
เออค่ะ
เอาลูกซื้อซอย โอ้ กดเลย
พระเอกให้
มา
เรียนที่ พระเอกให้
โอ้เดี๋ยวมันคุยอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เยอะ
เปลี่ยนหมอง นี่ อ๋อ มาเข้ามาให้แม่
อยู่สามหม่องสี่หม่อง
ใช่หมองมึงย่านฝนสาด
แต่ใต้
เดี๋ยวพะโล้ ง่ายหมองครับ เพราะว่า ฝนมันสิสาดมา อู้ ฝนตกดีขนาดเลยปีนี้ อ้าว
ไปได้ว่าอาจารย์
ฮะ
ว่าไม่ได้อาจารย์
<laughs> มาแล้ว กินในบ้านมาเลย
เอาอย่างนี้ กินก๋วยเตี๋ยวเลย
แต่แพ้
เออแล้ว
เออเราบอก แพรวาเรียกพ่อหน่อยเร็ว แพรวาครับ นี่ เอาแม่น้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ฟ้าเหลี่ยมพึบๆ โอ้โหเชื่อมเหล็ก อ๋อมันเชื่อมเหล็กวันฟ้าเหลี่ยม อยากกิน พะโล้ ไข่โพโว อืม โดนกินทีนึงก็แซ่บเนี่ย
ไม่ได้กินเลย
งาน
นะเปื่อยๆเป็นคนเตะ มาแม่บุญเลี้ยง โอ้ยปวดน้องเอิญคน
อืม
อืม
มาเด้อแม่เพิ่นเอิ้นดูแล้วเพิ่นใจหายแล้ว อืม
เจ้าตัวนี้นะ
อืม อืม
เนี่ยตำหำลูกเคยอีกละ
<laughs> อืม
ไปจังสิมาสาวใส่หำลูกเคยจน
หำไม่เป็นแบบไหนหำเนี่ย
มันก็คือน้องงัวเนี่ยละย่ายบักไข่สานั่นน่ะ เจ้าเห็นว่าอ้วนรั่วมันแหมอ้วนรั่ว
นี่ได้น้องแม่
ยังแม่
ใส่กับหัวมันแขนอันตัน
อืม
จักว่าไอ้นี่มันแม่เนี่ยไอ้เรื่องงู
อืม แก้แล้วเหรอ
ลูกบอลไม่แก่
โอ้ บ่ยกมือแล้วยกหานิ้วคือไอ้แพ้ล่ะเอาไปก่อน
ไปก้อนให้กินข้าว
อืม
ไปที่ไหนนั่นไป
ใกล้ได้มือฉีดยาอีกเพิ่มอีกบ่เมื่อใดน้องแม่น้องแม่เมื่อใดเดือนนี้บ่
ไป เออที่16ของแม่ ของไอ้เต่าที่14
อืม
แม่
แม่ที่16
มันมาเมียวเมียวมาเมาอยู่จังไรคือว่าให้มันกินก้อนแมวนั่นน่ะ
โอ้ย กระสันกับเฮากับลูกก่อนที่ให้มันมานั่งกิน <laughs> เอิ้นมันมากันนะ
ให้เกียรติมันได้เป็นอย่าง
<laughs> เออ
เกียรติมันก่อนเนี่ยเป็นอย่างแมว
มามา
บอกเขา ลงมาแม่ได้เด้อ
ครับ
เอาไว้ให้แม่เด้อหัวปลา <laughs> คือเก่าอาทิตย์เด้
คือเก่าเด้อติ แม่ฮักลูกวะ เดี๋ยวสอยนะ
คือบ่ลิ้นให้เราบ่
จะบอกย่างกิน
เราเบื่อแล้วค่ะ
<laughs> อ
ว่าจะมันคือเนาะอีแม่ก็ได้เนาะ
ืม
ลูกเห็นคือแฮมมันมวนนิดเดียวนะครับว่าลูก
<laughs>
ไปว่าฉันอาบน้ำ
บ้องหันล่ำเอิญลูกเดี๋ยวหัน
นี่ นี่ละอีแม่อีหยังเกาะ
เออ ล่ำเอิญแล้วหัน
จัตุอีหยังเกาะ
จตุรพัฒน์ยัง
บ่แม่นวงหยังเกาะ
อีสานนิยม
อีสานนิยม นางเอกอีสานนิยมว่าบ่แม่นพะนะ
อืม
ภาษีว่าซั่น
นอน
สนม
สนมค่ะ
<laughs>
เช้าขนมกลมภาวะ
หนักบ่ <laughs> โอ้ อัน
เจ้าไม่แรงแล้ว ให้ครับส่วนพ่อเสียนให้กับพ่อมากิน
เปิดขวด
อันว่าผัวเมียนั่นกูมึงให้เมียว่า ข่อยและเจ้าให้ผัวเว้าอยู่ผู้เดียวแม่นบ่
แม่นก็คือนี่ล่ะ
อิหยังล่ะ
คือว่าบางหัน
บ่นั่ง
เอ้าว่าอิหยัง
เอาว่าบางหั
เขาเอิ้นนี่ยังนี่
เมียอยู่ตีน
ผักยังเนี่ยผักเลี้ยว
คุณเมียอยู่หัว คุณผัวอยู่อันคุณผัวอยู่อันหัว คุณเมียอยู่ตีน
อันนี้เนี่ย
อืม
โอ้สมัย
โอ้โห คุณ
พวกกัน
คุณพ่ออยู่
โอ้ทรพี
คุณแม่อยู่
บ่
พวกกันหาได้ขายกัน
ตีน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวดีเนาะพวกกัน
ผัวอยู่หัว
เออ
ว่าว่ามันก็ลืม
ถ้าบ่ใส่นี่มันอายแม่นบ่นี่
บางไงบางไง
อายบางอายเด้ บางอายเด้ ถ้าเจ้าอายเจ้าแล่นไปหาได้แพ้
โอ้ยมูลลงวงเลยเหรอ ไม่ได้
<laughs>
รุ่นนี้เหมือนเรือระยางอาย
ฮะ
รุ่นนี้หมดเอาผู้ใดต่ำแม่กับลูกแม่
ลูกตามแม่ก็บ่กินแม่เบ็ด
โอ้ยจังไดโจมขึ้นไป
อันหน้าก็จะฟ้าวไปดู
หามหอดกินเขา
<laughs>